พาพี่น้องทุกท่านมาดูสวนเบญจมาศสวยๆที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี มาดูนะครับว่าเขาปลูกแค่สองไร่เขาสามารถสร้างเงินได้เป็นหลักแสนต่อปีนะครับผม
ครับพี่แนะนำตัวหนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อแม่ย่าจ้ะ
อ๋อครับพิกัดอยู่นี่คือบ้านอะไรครับ
แม่ย่า บ้านอันนี้น่าจะเป็นบ้านน้อยสถานีค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นคนบ้านตาติดมาปลูกดอกไม้อยู่นี่
ครับผมตำบล
อืม ตำบล อันนี้มันน่าจะเป็นบุงหวายจ้ะ
บุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อืม จ้ะ จ้ะ
เนี่ยครับผมปลูกปลูกดอกไม้เบญจมาศนี่คือปลูกมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ น่าจะยี่สิบปีได้
โอ้ยี่สิบปีเลยครับผมตั้งนานเลย
<laughs> จ้ะ
นะครับผมเริ่มเริ่มแรกปลูกเลยคือไปไปศึกษาจากไหนทำไมได้อยากมาปลูกครับผม
เริ่มแรกนี่ก็สิได้พันธุ์มาตั้งแต่เชียงใหม่ ไปเที่ยวไปหยังนะ ก็สิมีคนเอามาทดลองปลูกเบิ่งก่อนว่าซั้น
อ๋อ ครับ
เออ บัดทีนี้ก็ขยายพันธุ์มาเรื่อย
ครับ
อืม ก็มีการลองผิดลองถูกมา ก็จนซุมื้อนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเบี้ยพันธุ์จาก อ่า หน่วยงานต่างต่างจ้ะ อืม ก็เป็นกลุ่มกันขึ้นมา
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
นี่ฮะตอนนี้ปลูกประมาณกี่สายพันธุ์หรือปลูกกี่สีตอนนี้ครับ
อันมีเบญจมาศกับคัตเตอร์จ้ะ แต่ก็มีหลายสีอยู่ค่ะ ประมาณสิบสีได้ เออเจ็ดสีหรือสิบสีนี่แหละประมาณนี้
อ๋อ ครับผม
ก็มีหลายลักษณะ มีทั้งแบบเดี่ยวแบบช่อ
ครับ
จ้ะ คัตเตอร์เบญจมาศสองอย่าง
อืม
อ่า ดาวเรืองก็เป็นส่วนน้อยจ้ะ
อ๋อแล้วมีหลายแบบเลยครับผมปลูกนี่คือตลอดทั้งปีเลยไหมหรือเป็นช่วงๆครับ
ใช่ อันดอกไม้สิมีเป็นพันธุ์ในฤดูกับพันธุ์นอกฤดูจ้ะเพราะว่าในฤดูนี่สิปลูกช่วง
ครับผม
อ่า ฝนเบิดเนาะค่ะ จะบานใส่หน้าหนาว
อืม
ถ้านอกฤดูก็คือบานได้ตลอดทั้งปีจ้ะ
อ๋อ
ในฤดูนี่สิเบิดเขตบานก็ประมาณเมษาจ้ะ มาเมษานี่สิบานยากแหน่อยู่
เมษา ครับผม
บัดทีนี้ก็ไปเริ่มต้นปลูกอีกทีก็ อ่า เดือนสิงหา
อย่างอย่างเราปลูกเจอฝนตกนี่เป็นไรไหมครับมันดูแลยากไหมครับ
ฝนตกนี่ดูแลยากจ้ะ มันต้องมีโรงเรือนมีอิหยังให้เพิ่นนั่นนะจ้ะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่ามันสิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสิดูแลมันยากทุกอย่างจ้ะ มันอืม
อืม
มันบ่งามมันบ่ขึ้นจ้ะ
อ๋อนี่ครับปลูกกว่าจะได้เนาะกว่าจะได้
แม่นจ้ะ
นะครับตอนนี้ปลูกประมาณพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองไร่จ้ะ
สองไร่
สองไร่
โอ้สองไร่นะครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยก็คืออย่างการรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยคือเราเราต้องดูแลรดน้ำตลอดไหมครับ
รดน้ำทุกเช้าจ้ะ รดน้ำมื้อละเทื่อ
ครับ
จ้ะ อ่าแต่ตอนน้อยน้อยปลูกใหม่นะเราจั่งค่อยรดเช้าแลงสองเทื่อเนาะจ้ะ
อืม
มันติดแล้วเราก็รดมื้อละเทื่อ เพราะว่ามันรดสองเทื่อบ่ไหว
อ๋อครับแล้วเรื่องปุ๋ยล่ะครับผมจะใส่ปุ๋ยดูแลยังไงบ้างครับ
<laughs> เรื่องปุ๋ยก็ใส่พวกปุ๋ยเคมี อินทรีย์บวกกันกับพวกฮอร์โมน พวก เอ่อ แล้วก็ฉีดยา อ่า กำจัดแมลงนำแหน่
อืม
อืม
ศัตรูของเขาเลยที่ชอบคือเป็นเป็นแมลงอะไรครับ
เพลี้ย เป็นเพลี้ย เป็น
เป็นเพลี้ย
หนอน
อ๋อ
เออ เพลี้ยตั้ง เพลี้ยหลายตัว
ครับ
<laughs> หนอนก็มีหลายแบบอยู่จ้ะ
อืมครับผม
ก็มีเข้ามาก็พวกแมงจีนูน
อ๋อ
แต่ละฤดูกาลมันก็เบิ่งดูแลแตกต่างกัน ความยากความง่ายเนาะอืม
ครับผม ดอกไม้ที่ปลูกคือเป็นอาชีพหลักเลยไหมหรือว่าเป็นอาชีพเสริมครับ
จะว่าหลักก็แม่นเนาะ จะว่าเสริมก็แม่น <laughs> เอาหลักซะ
อ๋อ <laughs>
เพราะว่าเฮ็ดอยู่นำมันประจำ
อ๋อ
<chuckles> อยู่กับสวนดอกไม้ประจำ
ครับผม เนี่ยก็คือยี่สิบปีผมว่าประสบการณ์ก็เป็นครูได้อย่างดีเลยครับผม
<chuckles> อืม ก็จ้ะ ตอนนี้ก็ ก็เอิ้นว่าโอเคแล้ว รู้จักเบิดทุกอย่างแล้ว เหลือตั้งแต่ว่าคนนี่จะขยันหรือจะ <laughs> จะขยันหรือจะขี้คร้านเท่านั้นล่ะ <chuckles>
อ๋อ ครับผมทีนี้อยู่ที่คนเลยเนาะ
อืม อยู่ที่คน เพราะว่า
<laughs> อืม
เพิ่นก็ให้ความรู้ต่างต่างมาหลายรูปแบบเนาะ มีหน่วยงานมาให้ความรู้ เออ ก็เต็มแล้วตอนนี้ความรู้ <chuckles>
อืมครับผมอย่างอย่างอย่างต้นพันธุ์นี่คือเราต้องซื้อไหมหรือว่าสามารถขยายพันธุ์ต่อเองได้เลย
ต้นพันธุ์นี่ขยายเอา ขยายเองได้จ้ะ
อืม
อืม ก็สิมี เพิ่นก็มีพันธุ์ที่ปลอดโรคมาให้ เราก็สามารถขยายพันธุ์เองได้เลย
อ๋อครับผม
จ้ะ ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อเลยแล้วอย่างถ้าสมมติคนภายนอกที่มาเขาสนใจอยากได้พันธุ์นี่คือขายไหมหรือว่า
จ้ะ ขายจ้ะ ขายก็สิเป็นต้นละบาทจ้ะ
อ๋อ
พร้อมออกรากพร้อมปลูกต้นละบาท
ครับผมมีสำหรับต้นพันธุ์นี่มีตลอดไหมครับ
มีตลอดจ้ะ ก็เอิ้นว่ามีตลอด ก็มีช่วงพักอยู่ดอก
อ๋อ
เพราะว่ามันปลูกบ่ได้เนาะ ก็เลยต้องพัก เราก็ต้นพันธุ์เราก็ขยายไปมันก็บ่ออกดอกเนาะ เราปลูกไปมันก็บ่ออกดอก เพราะว่ามันเบิดยามของมัน มันก็มีเวลาของมันจ้ะ
อ๋อครับ ครับผมถ้าใครสนใจที่อยากได้ต้นพันธุ์ขอขอเบอร์โทรนะครับเผื่อใครโทรอยากได้ครับ
ได้จ้ะศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองหนึ่ง
ครับ
สองสี่สองหกจ้ะ สวนพ่อน้อยจ้ะ พ่อน้อยมายา
ครับผม อืมครับผมนี่ปลูกนะครับปลูกมาสองไร่คือแต่ละปีนี่คือรายได้เยอะไหมครับประมาณกี่แสนนะต่อแต่ละปี
จ้ะ ประมาณ ก็คือหลักหลักนี่สองแสนคือได้แน่นอน <chuckles>
อืม เนี่ยเป็นรายได้อย่างดีครับผม
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปชมสวนข้างในนะครับผม
จ้ะ เชิญตามสบายเด้อจ้ะ <chuckles>
ครับผม